หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Live in Love รักผ่านไลฟ์ The Series
แนะนำตัวเองกันหน่อยค่ะว่าแต่ละคนเล่นเป็นใครบ้างแล้วก็ชื่ออะไรบ้าง
ซ้ายมือ
เริ่มจากคนกลางก่อนได้เลย หรือว่าเริ่มจากซ้ายหรือขวาก่อนได้เลยค่ะ
เริ่มมาจาก จากนี่นี่แล้วก็น้อง ครับผมผมฮาร์ทชินอะไรในชาวลิกุลนะครับรับบทเป็นก้าครับ
ครับนนท์รัชชานนท์ไกรเกียรติครับรับบทเป็นเอกครับ
สวัสดีครับโบ๊ทนะครับสิงห์โนนะครับ
สวัสดีครับไทเกอร์ธนวัฒน์นะครับแกนครับ
ต่อไปก่อน character
ครับสวัสดีครับผมไม้นะครับสุนทรธนวัฒน์ชลวัฒน์ครับรับบทเป็นเอฟครับ ทีวิสุทธิ์สุริกิจนะครับรับบทเป็นทีครับ
ของแต่ละคน character ตัวละครมีความโดดเด่นยังไงบ้างคะ
เราก่อนครับถ้าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ว่าผู้ชาย แต่ว่าจะบอกว่าเย็นชาครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ นิ่ง แล้วก็จะมีบ้างบางอย่าง ที่เดี๋ยวต้องไปรอดู ส่วนของผมนะครับตัวละครเค้กก็เค้กเป็นคนเอ่อสดใสร่าเริงก็มีโลกส่วนตัวบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าเป็นคนที่น่าทะนุถนอม หลายคนน่ารักก็เป็นคนที่ นิ่งๆนิ่งๆ
เป็นคนไหน
ครับ ก็เป็นคนที่ ขี้เล่น แล้วก็แอคอาร์ตหน่อย เป็นเพื่อนสนิทกับกล้า อ่าใช่ แล้วก็ไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเป็นคนค่อนข้างจะรู้ซื่อบื้อ
ครับแก้มก็เป็นคนแบบจริงๆเป็นเด็กน่ารักครับผมแล้วก็ ครับผมแก้มนะครับแก้มก็เป็นเด็กที่จริงๆเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นเด็กที่แบบว่าแอบไร้ซื่อนิดนึงแต่ว่าก็รู้หลายๆอย่างครับผมก็เป็นคนที่แอบรักเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นคนที่ติดเกมมากระดับหนึ่งเลยเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็จะชอบเล่นเกมมากๆครับแล้วก็มีเพื่อนสนิทคือ อัพโตมาด้วยกันเลยแต่ว่าเราเนี่ยก็คือแอบ มี something ในใจกับเขาอะไรอย่างนี้แต่เขายังไม่รู้ครับ
ครับก็เอฟนะครับ character เขาจะเป็นประเภทแบบว่าเป็นถ้าในกลุ่มเพื่อนเขาจะเป็นเพื่อนที่แบบปกติทั่วไปแต่ก็ค่อนข้างจะทำให้กับเพื่อนแต่ถ้าสำหรับตัวเค้กเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนที่รู้สึกว่าอะไรก็ได้คอย support เค้กตลอด
ว่า
ครับส่วนผมไอติมนะครับก็เป็นเกียวคันซ่านะครับก็เป็นน้องชายของเค้กนะครับก็จะคอยแบบสแกนให้พี่ไม่ว่าจะเป็นเอสเป็นก้าเข้ามาหรือใครก็แล้วแต่เข้ามาก็จะดูพี่พี่ตรงนี้ไม่ใช่อะไรยังไงพี่ก็จะคอยช่วยพี่ดูเพราะว่าพี่แบบอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องความรักอะไรเงี้ยแต่เราก็มาเต็มนะครับ ยังไงรอดูครับ
เราคุ้นหน้าคุ้นตากันทุกคนเลยแต่ว่ามีหนึ่งคนค่ะอยากจะถามนิดนึงพี่โบ๊ทคะห่างหายไปนานมากครั้งนี้กลับมาเล่นซีรีส์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกยอมรับเลยรู้สึกว่าค่อนข้างจะเกรงครับแล้วก็กลัวว่าเอ้ยสิ่งที่เราเคยทำมาหรือว่าได้ work on มา จะหายไปไหมหรือว่าทำงานกับ พี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้อนรับเราดีเนาะแล้วก็เก่ง เก่งทุกคนทำได้แล้วก็เราได้ skill เก่าที่เคยเรียนมา กลับมา ก็รู้สึกดีเป็นเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างจะ ใช่แล้วก็น่าติดตาม
เราเห็นว่าในโปสเตอร์ค่ะจะมีในเรื่องของสีการใช้ mood and tone อยากรู้ว่าความหมายของแต่ละสีอะค่ะมันมีความหมายยังไงบ้างใครที่สามารถที่จะอธิบายได้บ้างคะ
จริง จริงเรื่องสีก็ เป็นวันนี้อะไรกัน อ่าจริงๆเรื่องสีเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ step แรกของการการพยายามตีความตัวละครออกมาแล้วก็ ใช่เป็นโทน ซึ่งจริงๆเราจากสีก็ค่อนข้างจะเห็น character นะครับแต่ละตัวละครประมาณ
เราให้คำนิยามของว่าของซีรีส์เรื่องนี้ค่ะอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าแต่ละคนเนี่ยอยากให้คำนิยามเนี่ย Life in Love เนี่ยของแต่ละคนนิยามว่าอะไรกันบ้างคะ ขอสามคำแต่ละคนเลยสามคำ
อ่าเดี๋ยวพี่ตอบก่อนเอาก่อนเลย
ได้
ตอบก่อน
ตอบได้เดียว
สามคำของนิยามเรื่องนี้ใช่ค่ะ
รักออนไลน์ ก็สามหลักครับ
สามรัก
โอ้นะ
สามรักเหรอ อ่ะรักลูกปู รักสดใส
จริงมันรักขึ้นหมดเลย
อบอุ่นใจ
เออ โคตรน่ารักเฮ้ย
เห็นไหม
ช่วยอัปเดตในเรื่องของกระบวนการการถ่ายทำตอนนี้มีการเวิร์กช็อปหรือว่าถ่ายทำกันไปคืบหน้าบ้างแล้วไหมคะ
เราทำ
เราทำ รอบหนึ่งไปแล้ว
อ่าใช่ก็คือเราได้แอบถ่ายทำไปแล้วแต่ตอนนี้เราเวิร์กช็อปไปละส่วนโปสเตอร์ทุกคนจะได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับส่วนการเปิดกล้องกับสิ่งที่เหลือจะเป็นส่วนของปีหน้าครับ
ฝากช่องทางการติดตามค่ะทั้งของค่ายแล้วก็ของซีรีส์แล้วก็ฝากผู้ชมมาค่ะติดตาม Life in Love ให้หน่อย ห้ามมากเลยซีรีส์อะ
ไอจี
ชื่อซีรีส์ห้ามมากเลย
แล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะครับทั้งหมดจริงๆมีแปดแปดคนนะครับตอนนี้มีสองสาวด้วยแต่ว่ายังแต่งตัวไม่เสร็จนะ สามารถติดตาม ซีรีส์ของพวกเราได้ที่ ไอ จี Studio on Fire นะครับ
พอยัง
ก็ประมาณนี้
บายบายกล้องหน่อยเยอะ บายบายกล้อง
แล้วก็ฝาก ฝากซีรีส์ด้วยครับแม่
ฝากซีรีส์ฝากติดตามตัวเองของแต่ละคนได้เลยแล้วก็บายบายกล้องได้เลยจ้ะ
เอาทีละคนใช่ไหมครับ
อยากจะได้ค่อยขึ้นไอจีให้ ทำไมดูน้องๆเลยดูงงๆหรือว่าอยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว
ของพี่ก็อยากให้ฝาก ไอ จี T E V S ครับ นะครับก็มี ไอ จี ครับ Twitter นะครับแล้วก็ TikTok นะครับในชื่อเดียวกันหมดเลยครับ H A W I ครับสาม underscore ครับ
ส่วนของผมนะครับ ไอ จี นะครับ N O N N underscore ครับของผมก็อยู่บน Instagram เป็นหลักนะครับ H A A R T H P H I N D A N A I ครับ ฮาร์ธจินดนัยครับ ผมก็ boatload นะครับ นะครับ B O A T L O A D.
ครับของเตอร์ก็ ไอ จี ที อาร์ แซด แซด นะครับ
ก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามพวกเรา Life in Love รักผ่าน Live the Series
เลยนะครับ
ขอคลิป